สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่อำเภอบ้านฉางครับจังหวัดระยองครับพี่วุฒิอยู่ที่หาดพลานะครับหาดพลาแห่งนี้นะครับเป็นหาดซึ่งสวยครับหาดทรายละเอียดมากๆเลยครับท้องฟ้าฟ้าจริงๆทะเลก็สีครามสวยมากๆครับพี่วุฒิมาถ่ายบรรยากาศให้ชมครับพี่วุฒิลงไปทั้งหมด3คลิปครับแล้วพี่วุฒิก็มาจอดรถที่หน้าวัดพลาครับด้านหน้าจะเป็นจุดชมวิวครับแล้วก็ถ่ายภาพกันครับเราก็เดินออกไปด้านหน้าครับเดินออกไปชิลๆแต่พี่วุฒิไม่ได้เดินออกไปครับพี่วุฒิถ่ายให้เห็นครับอากาศมันร้อนเนาะก็เลยไม่อยากเดินออกไปให้เห็นบรรยากาศดูนะครับท้องทะเลก็สวยครับสวยจริงๆในยามน้ำลงครับน้ำลงนี่ก็ยิ่งสวยครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายครับเรือประมงครับเรือประมงเรือต่างๆโขดหินสวยบรรยากาศดีมากๆครับวิวหลักล้านจริงๆนะพี่วุฒิคิดว่าถ้าเกิดเรามายืนตอนเช้าหรือตอนเย็นบริเวณด้านนอกนะบริเวณที่เขามีจุดมีป้ายให้ไปเราไปถ่ายรูปท่าทางจะสวยมากๆพี่วุฒิพยายามซูมพยายามดึงขึ้นมานะพี่วุฒิถ่ายจากในรถมานะครับพี่วุฒิไม่ได้ลงไปแล้วนี่คือบรรยากาศครับณเวลาที่น้ำลงครับเรือประมงแถวนี้อันนี้คือเรือประมงครับตรงนี้เขาจะมีวิถีชีวิตของชาวประมงครับชาวประมงก็จะเอา พวกสัตว์น้ำที่เขาไปจับไปหาในทะเลได้เขาจะมาขึ้นตอนเช้านะครับเขาจะมีตลาดประมงอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็มาตอนเช้าครับมาซื้ออาหารทะเลสดๆเนี่ยพี่วุฒิชอบบรรยากาศอย่างนี้ครับด้านนอกก็จะมีโขดหินครับถ้าเราเล่นน้ำเราเล่นด้านในครับถ้าน้ำขึ้นมาเนาะแต่ถ้าน้ำลงนี่คงจะเล่นไม่ไหวเดินก็คงจะเดินไปไกลลิบเลยนะแต่ก็พอไปได้นะครับบรรยากาศสวยครับสวยดูที่หัวสะพานนะหัวสะพานที่จุดชมวิวครับเขาบอกว่าตอนเช้าๆนะครับมาชมพระอาทิตย์ขึ้นครับขึ้นจากท้องทะเลสวยจริงๆบรรยากาศสวยครับทุกคนเคยดูไหมครับพระอาทิตย์เวลาขึ้นจากขอบทะเลขอบน้ำทะเลขึ้นมาจากที่สีทองค่อยๆเป็นสีทองค่อยๆโผล่ทีละนิดทีละนิดฮะเราก็จับภาพให้ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาจนกระทั่งเป็นสีเหลืองสีแดงนวลจนกระทั่งเรามองไม่สามารถมองเห็นได้นั่นคือบรรยากาศริมทะเลครับพี่วุฒิก็เล่าให้สู่ทุกคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าพระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้า ที่ทะเลมันเป็นยังไงครับมันก็เป็นลักษณะนี้ครับค่อยๆโผล่ขึ้นมาแรกๆก็มองได้นะครับต่อไปมองไม่ค่อยได้พอมันขึ้นเต็มดวงก็โอ้โหจ้าเลยมองไม่ได้ครับนี่คือบรรยากาศครับหาดพลาครับหาดพลาแห่งนี้นะครับมีร้านอาหารครับร้านอาหารเยอะมากๆเลยครับมีร้านอาหารทะเลสดๆครับมีเตียงผ้าใบให้นั่งครับมีครับมีเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าแหล่งครับแหล่งประมงพื้นบ้านชาวประมงพื้นบ้านย่านนี้ครับเขาจะเอาขึ้นมาขายตอนเช้าเหมือนอย่างเราไปเที่ยวพัทยาครับพัทยา ตลาดประมงริมทะเลครับ นะอันนู้นก็สวยครับอันนั้นก็แปลกอีกอย่างครับขึ้นมา กุ้งหอยปูปลายังดิ้นได้หมดเลยเขาแกะจากอวนเลยสดๆครับก็มาซื้อเขาบอกว่าราคาไม่แพงแต่พี่วุฒิก็ไม่ได้มาชมนะครับพี่วุฒิถ่ายให้ทุกคนเป็น guideline นะครับ3ตรงนี้จะมี3หาดนะครับจะมีหาดพลาหาดที่1หาดที่2ก็คือหาดพยูนแล้วก็หาดน้ำรินครับ3หาดนี่ใครชอบหาดไหนก็มานั่งครับดูบรรยากาศสวยไหมครับยามที่ น้ำมันลดลงไปสวยๆครับน้ำลดไปก็จะเห็นชายหาดโผล่ขึ้นมาเราก็มาชมครับชมบรรยากาศพี่วุฒิก็พยายามถ่ายขึ้นมาเรื่อยๆถ่ายเห็นนะเรือประมงเรือประมงพื้นถิ่นเรือประมงของชาวบ้านแถบนี้นะครับสวยครับสวยมากๆเลยยามที่เรือมันเกยอยู่บนทรายครับมันทัศนียภาพมันจะสวยถ่ายรูปออกมาสวยเราไปยืนถ่ายใกล้ๆเรือครับเอาเรือเป็น background จะสวยมากดูมองไกลๆนะเราเดินไปใกล้ๆแล้วแต่ว่าพี่วุฒิไม่ได้เดินไปครับพี่วุฒิมันร้อนตอนนี้ร้อนนะเราก็มาถ่ายให้ทุกคนเป็น guideline ให้ทุกคนได้รับรู้ครับพี่วุฒิก็มาเที่ยวก็คิดถึงคนที่อยู่ทางบ้านครับก็ถ่ายให้เห็นทุกจุดครับพี่วุฒิไปแล้วเดินทางไปแล้วในประเทศไทยเกือบหมดแล้วพี่ว่าเกือบก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยววันนี้กราบสวัสดี